สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> มาเที่ยวเซ็นทรัลบ่ได้มาเที่ยวดอก เป็นพลขับ พาเพิ่นมา เซ็นทรัลขอนแก่น นำหารถก่อนจักจอดอยู่หม้องใดบ่ ว่าสิเอาไปให้สาวลาวเบิ่งอยู่ <laughs> ฮู้แต่ว่าอยู่ชั้นสาม หม้องจอดรถชั้นสามอะพี่น้อง เดี๋ยวนำหามันก่อน คันสิเปิดอ๋อนี่นี่นี่เออนี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> จอดอยู่หั่นเองวะ ผมก็งงคือกันเลยพี่น้อง ผมบ่ค่อยได้เข้าในเมืองเพราะปานใด เซ็นทรัลพลาสอุ้ยเนาะห้างอ่า convenience store ขนาดใหญ่ครับผม อยู่ขอนแก่น มันมีเสียงอิหยังจังปัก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 ผมก็บ่ฮู้นะครับ ลานจอดรถครับอยู่ชั้นสามครับ พุ่นอยู่ข้างล่างพุ่นน่ะ ผมอยู่ชั้นสาม ชั้นใต้ดินผมลงไปจอด มันมืด <laughs> มาเที่ยวขอนแก่น ถ้าออกนอกพื้นที่ทำงานน่ะโอ้ยผม เงินผมใส่หมดทันทีเลยพี่น้องเอ้ยเออ เงินหลาย อยู่ชั้นสามครับเบิ่งไปข้างล่าง ครับ ก็อดใจเอานี่เด้อพี่น้องเด้ออันบ่ค่อยนั่นปานใดแต่ว่าผมก็เบิ่งให้ ตรงนั้นล่ะอาจสิบ่มีเวลาไปตอบไปนั่นแน่ก็ บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมจัดการให้เบิดทุกคนนะครับผมเนาะพี่น้อง นี่เมืองขอนแก่นครับพี่น้อง จากชั้นสามลานจอดรถชั้นสามครับพี่น้อง ผมบ่เคยมาเที่ยวห้างเพราะปานใดดอกชีวิตผมก็ได้ ก็ ต้องจำหม้องจอดรถเจ้าของไว้ <laughs> บ่ได้ขึ้นฮอดชั้นห้าหรอกพี่น้องชั้นห้าชั้นหก ย้านหลง